สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vios ปีประมาณ สองพันสิบห้า นะครับ ติดตั้งสปอยเลอร์ชิ้นเดียวนะครับ นี่ฮะ นี่มาจากค่าย เค อาร์ นะครับ เป็นงานลอกกาวนะครับ เนี่ยติดตั้งแบบแปะกาวนะครับ ทั้งเส้นเลยนะครับ ลงมาแบบนี้ฮะ ติดตั้งแบบไม่เจาะรถนะครับ เป็นแบบแปะกาวครับ นี่ฮะ ดูรถมีมิติใหญ่ขึ้นนะครับ เส้นสายคมมากครับ นี่นะครับ มองดูระยะไกลฮะ สวยๆแบบนี้ฮะ งานติดตั้งแบบแปะกาวนะครับ สำหรับสปอยเลอร์ท้ายใน Toyota Vios งานทำสีนะฮะ เดียวกับตัวรถเลยนะครับ พร้อมงานติดตั้งลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ เป็นงานแปะกาวนะครับ ไม่เจาะรถนะฮะรุ่นนี้ เน้นเลยนะฮะไม่เจาะรถ โอเคนะครับ ฝากไว้ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ ลาไปก่อนคลิปนี้ สวัสดีครับ